เอาละครับ สวัสดีแฟนบอลเลสเตอร์ทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มีข่าวเลสเตอร์มาฝากอีกเช่นเคยนะครับ แต่ก็เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันเลยนะครับ ซึ่งข่าวแรกเนี่ยได้มีการรายงานออกมาจากจอห์นเพอร์ซี่นะครับของเทเลกราฟ ซึ่งเป็นการรายงานออกมาว่าเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยได้มีการพูดคุยที่เป็นเชิงบวก เกี่ยวกับ เป้าหมายหมายเลขหนึ่งของเลสเตอร์อย่างมาทิวโชเล่ณเวลานั้นนะครับเลยแต่ด้วยอิทธิพลของตัวแทนของโชเล่และก็การเชื่อมโยงอย่างใกล้ชิดสำหรับตัวเขากับโรม่าทำให้ดีลมันแกว่งไปในทิศทางที่ จะต้อง ปล่อยให้เลสเตอร์ผิดหวังสำหรับดีลนี้นะครับ แล้วก็มีการเปิดเผยออกมาจากจอจอห์นเพอร์ซี่เช่นเดียวกันนะครับว่าเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยได้มีการยื่นข้อเสนอไป สิบสาม ล้านปอนด์สำหรับกาเบรียลซาร่าให้กับนอริชซิตี้นะครับ แต่ว่าข้อเสนอนั้นได้ถูกปฏิเสธ และก็นับตั้งแต่นั้นมากาเบรียลซาร่าก็ได้ย้ายไปยังกาลาตาซารายสำหรับ ค่าตัวที่สูงกว่าที่เลสเตอร์ยื่นให้นะครับ ก็ข่าวต่อมานะครับ เป็นการรายงานออกมาจากจอห์นเพอร์ซี่เช่นเดียวกันนะครับ เป็นการรายงานออกมาว่าเลสเตอร์เนี่ยได้เสนอเงินจำนวน สี่ ล้านปอนด์ให้กับคริสตัลพาเลซเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับกองหน้าอย่างจอร์แดนอายิว และก็ยังคงให้ความสนใจในตัวผู้เล่นของอาร์เซนอลอย่างริดเนลสันนะครับ แต่ยังไงก็ตามค่าเหนื่อยของผู้เล่นเนี่ยมีปัญหาอย่างมีนัยสำคัญนะครับ ซึ่งมันมีค่าเหนื่อยที่มากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ นี่เป็นการรายงานออกมานะครับ แล้วก็ข่าวต่อมานะครับ เป็นการรายงานออกมาจากฟาบริซิโอโรมาโนนะครับ เป็นการรายงานออกมาว่าเลสเตอร์ซิตี้และสเปอร์ตอนนี้ได้มีการแลกเปลี่ยนเอกสารกันสำหรับดีลของโอลิเวอร์สกิปนะครับ ซึ่งทางการตรวจร่างกายเนี่ยเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นข้อเสนอค่าตัว ยี่สิบ ล้านบวกกับ add-on อีก ห้า ล้านปอนด์นะครับ และก็จะมีการเซ็นสัญญาเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับ นี่เป็นการรายงานออกมาจากโรมาโน่นะครับ แล้วก็ข่าวต่อมานะครับ เป็นบทสัมภาษณ์เกี่ยวกับ สตีฟคูเปอร์นะครับ ซึ่งสตีฟคูเปอร์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า มันเกี่ยวกับความสมดุลจริงๆนั่นแหละ แล้วก็ส่วนต่างๆในปีที่แล้ว แล้วก็แรงกระตุ้นนั้นมันเป็นสิ่งที่ดี ในขณะเดียวกันเราก็ต้องปรับให้มันเข้ากับพรีเมียร์ลีก ผมได้ขอให้พวกผู้เล่นเนี่ยทำ หนึ่งถึงสอง สิ่งที่แตกต่างออกไปเล็กน้อย และผมจะพูดตรงๆเลยนะว่าผู้เล่นในช่วง pre-season ผมขอยินดีด้วยที่ได้ออกมาจากแชมเปี้ยนชิพและได้แชมป์ เพราะว่าการทำแบบนั้นได้มันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เราต้องก้าวและเราก็ต้องก้าวไปข้างหน้าและมาดูกันว่าเราจะทำในสิ่งที่ผมพูดนั้นยังไงดี นี่เป็นสิ่งที่สตีฟคูเปอร์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับ แล้วก็ข่าวต่อมานะครับ เป็นการรายงานออกมาจากนักข่าวที่ชื่อว่าเฟอร์นันดินโญ โดคาวาโคนะครับ เป็นการเป็นนักข่าวน่าจะแถบอเมริกาใต้นะครับ ซึ่งเป็นการรายงานออกมาว่าเลสเตอร์และก็ฟูลแลมเนี่ยได้มีการเฝ้าสังเกตการณ์ถึงความเป็นไปได้ในฟูลแบ็กของเกรมิโอนะครับวัย สิบเจ็ด ปีอย่างเปโดรกาเบรียลนะครับ นี่เป็นการรายงานออกมานะครับผม แล้วก็ข่าวต่อมานะครับ ก็เป็นการรายงานจากจอห์นเพอร์ซี่เช่นเดียวกันนะครับ เป็นเกี่ยวกับซาฮานะครับ ซึ่งรายงานออกมาว่ามันเป็นที่เข้าใจว่าซาฮาเนี่ยจะต้องจ่ายเงินเกินกว่า แปด ล้านปอนด์จากกระเป๋าเงินของตัวเองนะครับสำหรับการที่จะทำให้มีการดำเนินการย้ายกลับไปยังอังกฤษได้ เนื่องด้วยภาษีนะครับ นี่เป็นการรายงานออกมาจากจอห์นเพอร์ซี่นะครับ และนี่ก็คือข่าวทั้งหมดของเลสเตอร์ที่ผมสามารถรวบรวมและหามาได้ครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับฟังนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ให้ผมด้วยครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ